มุ่งหางานเหนือใต้ไปทุกหน ถึงงานหนักตรากตรำพ่อจำทน ลูกทุกคนประทับใจไม่ลืมเลือน พ่อเป็นดุจร่มโพร่มไทรใหญ่ ครอบครัวได้พึ่งพาหาใดเหมือน คอยชี้แนะชี้นำคอยพร่ำเตือน อยู่เป็นเพื่อนให้อาศัยเมื่อภัยมา ต่อแต่นี้ไม่มีพ่อให้เราเห็น ทุกเช้าเย็นไม่มีพ่อคอยห่วงหา ไม่มีพ่อคอยกำกับซับน้ำตา ต้องเววาหวั่นไหวไปทุกคน ขอเดชะพระไตรรัตน์บุญยฤทธิ์ โปรดประสิทธิ์พรชัยให้กุศล ขอเทพไทยเทวันบันดาลดล บุญกุศลเคยทำไว้โปรดให้คุณ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานให้ คุณพ่อวันได้เสวยสุขเกษมสุน สู่สวรรค์อันสดสวยด้วยผลบุญ อบไออุ่นจากใจลูก หลานผูกพัน หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน กราบนมัสการพระธิการสมคิดปิยศรีโล รองเจ้าคณะตำบลสำโรงตะเจน เจ้าวาดวัดอำนาจเจริญประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมนายประคองจันคราข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้ทำหน้าที่พิธีกรในพิธีการ ฌาปนกิจศพประชุมเพลิงพ่อวัน จันคราในวันสุดท้าย คุณพ่อวัน จันคราได้ละสังขารเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุตรหลานและญาติได้ตั้งศพคุณพ่อเพื่อบำเพ็ญกุศลณบ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ เจ็ด บ้านเสวต ตำบลสำโรงตะเจน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทุกคืนวันได้รับน้ำใจจากท่านผู้มีเกียรติด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคณะ ที่นำหรีดมาเคารพศพและร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อวัน ในครั้งนี้ สำหรับลำดับพิธีการในการประกอบพิธีประชุมเพลิงคุณพ่อวัน จันครามีดังนี้ มีมอบทุนทอดผ้าไตรบังสกุลเปิด ทอดผ้าบังสกุล นำเรียนประวัติของคุณพ่อผู้วายชน และวันนี้มีการอ่านบทไว้อะไรที่เสริมมาสุดท้ายเป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลปิดนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ช่วย พิธีกรนะครับซึ่งได้รับ เกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงตะเจ็นนะครับ เข้าประจำเพื่อทำหน้าที่เป็นลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญครับ สำหรับทุนเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับวันนี้ทางเจ้าภาพจัดไว้จำนวนเก้าชุด ดังมีหน่วยงาน ที่เข้ารับทุน ดังต่อไปนี้พัฒนาเด็กเล็กวัดสเวตวนารามนะครับต่อเลยครับ ทุนที่สามต่อเลยครับถวายวัดบ้านเรืองรมนะครับเป็นเชิญครับ ทุนที่ห้านะครับโรงเรียนบ้านพลดวนตำบลภูสูงอำเภอวังหินนะครับเรียนเชิญครับ แปดต่อเลยนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำโรงตะเจนนะครับ ท่าน เจ้าหน้าที่หรืออสมก็ได้นะครับ ครับทางเจ้าภาพก็กราบขอบพระคุณนะครับตัวแทนทอดผ้าบังสกุล จากชุดที่หนึ่งจนถึงชุดที่สี่เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับครอบครัวจันคราและเป็นอนุสรณ์แด่คุณพ่อวันจันคราผู้วายชนในครั้งนี้ดิฉันขออนุญาตนำเรียนประวัติของท่านไว้แต่พอสังเขป สำหรับ ลูกหลานนะคะถ้าเอ่ยนามของท่านใดนะคะก็แสดงตนลุกขึ้นยืนและทำความเคารพมายังพระสงฆ์และท่านประธานทางฝั่งนี้นะคะ ประวัติผู้วายชน คุณพ่อวันจันครา คุณพ่อวันจันคราท่านเกิดเมื่อวันที่แปด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่เจ็ด บ้านเสวต ตำบลสำโรงตาเจ็น อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรคนที่สองของคุณตาด้วง คุณยายเพ็งจันครา มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันห้าคน และต่างมารดาอีกหนึ่งคนดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อเกิดจันคราเสียชีวิต สอง คุณพ่อวันจันคราผู้วายชน สาม คุณพ่อแต่จันคราเสียชีวิต สี่ คุณพ่อสมินจันครา ห้า คุณแม่พรอินทวงศ์เสียชีวิต และพี่น้องต่างมารดาอีกหนึ่งคนคือ คุณแม่สมานจันครา ชีวิตการครองเรือน คุณพ่อสมรสกับคุณแม่ตนจันครา และได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านเสวตหมู่ที่เจ็ด และมีบุตรธิดาด้วยกันห้าคนตามลำดับดังนี้ บุตรคนที่หนึ่ง นายสบันจันคราเสียชีวิต บุตรคนที่สอง นายสมัยจันครา สมรสกับนางทองม้วนจันทมาศ ตั้งบ้านเรือนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านดงบัง ตำบลศรีสำราญ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน บุตรคนที่สาม นางสุธรคำผาง ตั้งบ้านเรือนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านเสวต มีบุตรธิดาสี่คน บุตรคนที่สี่ นางสายทองธรรมนิยม สมรสกับนายกุหลาบธรรมนิยม ตั้งบ้านเรือนและประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านเสวต มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน และบุตรคนที่ห้า นายนิกรจันครา สมรสกับนางสมลักษณ์จันครา ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน นอกจากนี้คุณพ่อท่านยังมีบ้านอยู่ที่บ้านเสวต นอกจากท่านจะมีบ้านอยู่ที่บ้านเสวตแล้ว คุณพ่อท่านยังได้ไปสร้างบ้านอีกหลังอยู่ที่บ้านอำนาจเจริญ อุปนิสัยและการดำเนินชีวิต คุณพ่อวัน จันครา ท่านเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความอบอ้อมอารี เอื้ออาทร มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านจึงเป็นที่เคารพรักของลูกหลานและญาติพี่น้อง และบุคคลบ้านใกล้เรือนเคียงโดยทั่วไป นอกจากนี้ท่านยังเป็นคนอารมณ์ดี มีน้ำใจคุยสนุก พูดเพราะ วางตนได้เหมาะสม มีความขยันขันแข็ง รับผิดชอบในการงานหน้าที่ ท่านเป็นที่เคารพรักใคร่ และไว้วางใจของครอบครัวและเพื่อนบ้านเสมอมา ด้านความรู้ความสามารถพิเศษ คุณพ่อท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ทางด้านแพทย์แผนไทยสาขาการนวดกดจุด เพื่อคลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ซึ่งเป็นศาสตร์การบำบัดที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และท่านก็ได้ให้การรักษากับผู้คน ทั้งในและนอกเขตพื้นที่อย่างมากมายหลายคน ด้านคุณงามความดี คุณพ่อวัน จันครา เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม อุทิศตน และบริจาคทำบุญอย่างสม่ำเสมอ มีน้ำใจอันเป็นกุศลในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการจาคะบริจาคทำบุญกับวัดต่างๆมาอย่างสม่ำเสมอ เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนเสมอมา ในบั้นปลายชีวิต คุณพ่อวันไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามวัย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนกระทั่งในวาระสุดท้าย ท่านเริ่มล้มป่วยด้วยโรคชรา แต่ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานเป็นอย่างดี ทำให้ท่านใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข และเมื่อปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อรู้สึกเหนื่อยหอบไม่มีแรง ลูกๆจึงได้พาไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลขุขันธ์ และก็ได้รับการดูแลรักษาจากคณะแพทย์และทีมพยาบาลเป็นอย่างดี จนกระทั่งเวลาล่วงผ่านไป ทางด้านอาการก็มีแต่ทรุดลงตามลำดับด้วยวัยชราในภาวะเสื่อมถอยของร่างกาย จนกระทั่งในที่สุด ท่านก็จากไปด้วยอาการสงบ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจอาลัยรักของลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน คุณพ่อวัน จันครา มีสิริอายุ เก้าสิบสอง ปี สอง เดือน และ หก วัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ในตลอดหลายปี เกือบร้อยของคุณพ่อวัน จันครา ท่านได้ใช้ชีวิตและร่างกายประกอบคุณงามความดี ทั้งส่วนตนส่วนรวมและสังคม ท่านได้กระทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกประการในโลกนี้แล้ว คุณงามความดีที่ท่านได้กระทำไว้ จะยังคงเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต ซึ่งจะอยู่ในความทรงจำของลูกหลานและเราท่านทั้งหลายตลอดไป และในโอกาสเดียวกันนี้เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัย ดิฉันใคร่ขออนุญาตเชิญชวนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้ร่วมแสดงความไว้อาลัยแด่ผู้วายชน และขอเป็นตัวแทนลูกๆน้อมรำลึกพระคุณพ่อไปพร้อมๆกับบทเสภาต่อไปนี้ค่ะ อันชีวิตถึงคราวมามอดมวย สังขารป่วยลาลับดับสังขา สู่สวรรคาลัยไกลลับตา หวังนำพาสุคติที่พบพาน พ่อสิ้นลงดังลูกสิ้นร่มไม้ ร่มโพใหญ่ดวงใจของลูกหลาน โอกาสนี้ญาติมิตรมาส่งสการ ให้พ่อสู่ทิพสถานวิมานทอง ร่มโพทองของลูก ลมลงแล้ว จากลูกแก้วลานรัก ไม่คืนหวน ทิ้งญาติมิตรอยู่หลัง ให้คร่ำครวญ โศกรันจวนแสนเศร้า สุดหัก ใจ พ่อคือพระผู้ให้วินัยลูก ความพันผูกอบอุ่นนักด้วยรัก ใคร พ่อคือพรหมลูกเคารพ เนื่องสิ่งใด พ่อคือผู้ยิ่งใหญ่ ในชี วิต พ่อส่งเสริมลูกจนพบ ความสำเร็จ คือบำเหน็จมอบให้พ่อสมศักดิ์ศรี พ่ออบรมพร่ำสอน จนลูกดี ให้เดินตามทางวิถีพระสัม มา อุทิศตนเพื่อสังคมสมบทบาท ไม่เคยขาดมิตรไมตรีมีทั่ว หน้า ปลูกความรักความหวัง ความศรัทธา เลิศล้ำค่าคนประจักษ์ ในความ จริง เป็นปราชญ์นวดให้ผู้คนได้พึ่งพิง งานทุกสิ่งพ่อช่วยได้เห็นนาน เนา มาบัดนี้ฉากชีวิตพ่อปิดแล้ว ร่มโพแก้วจากไป ใจเศร้า เหงา แต่ก็ต้องยอมรับทางเขาเรา ทุกคนเหล่านี้ไม่พ้นล้วนจาก ลา พ่อเหนื่อยนักพักผ่อนนอนเสียเถิด จงไปเกิดสวงสวรรค์ชั้นเมือง ฟ้า ลูกและหลานให้คำมั่นขอสัญญา จะรักษาคุณความดีนิจ นิรันดร์ กราบคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตคุ้มครองพ่อ สู่ สวรรค์ บุญกุศลดูดเป็นยานนุนทรงพลัน
มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสุขสบายเจ๊เจ๊เราใจเคลาเคลียเดินได้จ้ะตัวนู้
นำพอนั้นถึงประตู
เลย
สู่นิพพาน ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะเพื่อให้อานิสงส์แห่งบุญที่มีอยู่แล้วมียิ่งยิ่งขึ้นไป น้อมอุทิศให้กับคุณพ่อวัน จันคราในโอกาสนี้ขอเชิญชวนท่านที่เคารพทุกท่านมาร่วมสร้างกองกุศลด้วยการเจริญสมาธิอานาปานะหนึ่งค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านค่ะสาธุ
นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านบทไว้อาลัยนะครับจากคุณแม่วิจิตราใจเพ็ง จากอำเภอบัวเชษนะครับเรียนเชิญครับ
ถ้ามันในโลกยังก่อนไว้เวียมันตี เกิดโมจากกเมงบ่มันจากก็ต้องชื่อ ว่าต้องเงือบ เกิดโมคลูนเยืองปรีปัน ชนังได้ต้องแบกต้องบัก มันเมียนอยากอินาจริงจัก หนึ่งเนาบาน แต่ก้นเอา บอนเอากับพ่อเมียนเตียนเอา กับบ้านสาง วันวิเลียขันเอา โมดัล ข้างเนื้อโกน ชีวิตเอาเคย แต่ต่างโซน จะเจงปีโกน ข้างโซนเต้า ข้างเฮยนา เลียงเฮยเลียเฮยเอาเลียเต่าชงายเฮยเลียงวิลเลยว่า เลียภูมิเลียสรก เลียปรึกไพร เลียเนียดปรอสไร เตียงปะโอนบาง เลีย ได้ เลียปะเตียง แดลรวงนาวเลียภูมิเลียเพลา แดลทลับ เด เลียกู กระบาย ตีแดลทลับประ เลียไว้เลียงทเว เลียเลียงดัก สดายเฮยเส้นสดายกาย วางเวงเพลกคลวนปีกเมง เคลียดาลจัง เจียเอาบ้านทือบนตุกนาวไว้คลัง ฉับเตปโดรพลัง กายสะดุกสะดัง อานิจจา รูปเอ่ย เรื่องโดยองโซนสางรูปนิ่ง เอ็ดเมียนลายเคลม มินเดงยวกอาวอย เจียปุ่มหนึ่งกายนิ่งสะดุกสะเดิง โดยกวนเชิ លាបងប្រុសស្រីប្អូន កូនចៅម៉ែឪយាយតា សពអណៃន ក្រៃលោកខ្ញុំខងដល់ការធ្វើខចគួងតោលើ នាគទៀងឡា
ชื่อนามสกุลตำแหน่งของท่านนะครับ
យ ល ា
แม้ว่ากระผม ในประคองจันคราที่
យ លា
ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
យ លៀ ងឃ
ได้กล่าวขาดตกบกพร่องด้วยประการใดๆก็ตามนะครับต้องกราบขออภัย
ើ ញមុខ លា អា
เพื่อการสำรวมในโอกาสต่อไปนะครับ
ភូមិ ស្រុក
ก็ขอขอบคุณนะครับ
លា តោ ឆ្ងាយ លាញាទៀងភ័យផ
กราบนิมนต์พระธิการยุทธนาสมจิตโตนะครับได้นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่วางดอกไม้จันทร์
ង ទៀង ឡា យ เอา
กราบนิมนต์ครับ
วันจันครา เลียเต้าชงา เลียงโม
เรียนเชิญครับ
วิง
ทับทางเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคณะนะครับที่ ได้เสียสละเวลา นำส่งสการของคุณพ่อวัน จันคราผู้วายชนนะครับมายังฌาปนสถาน เมรุประจำบ้านเสวตนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยแล้วก็ขออภัยนะครับที่ไม่สามารถ เรียนเชิญท่านทอดผ้าบังสกุลได้จนครบทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง ก่อนเดินทางกลับนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเจ้าภาพนะครับได้ ทานอาหารด้วยกันนะครับมีหลายท่านนะครับที่ไม่อาจได้เชิญ เป็นตัวแทนทอดผ้าบังสกุลนะครับก็ขออภัย อย่างสูงนะครับอย่าลืมนะครับเรียนเชิญ ที่บ้านเจ้าภาพนะครับทานอาหารด้วยกันก่อนที่จะเดินทางกลับ แล้วก็อำนวยพรให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอขอบคุณ อย่างมากๆเลยนะครับขอขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ท่าน ผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ท่าน ร้อยตำรวจเอกสานันท์ อินทมาศรองสปสพปรือใหญ่นะครับก็ มา
ครับเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปวิดีโอทุกๆงานศพฝากช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่หลังกล้องด้วยนะครับอย่าลืมฝากช่องสนามธรรมเขมรโบราณอีสานใต้ไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านหากท่านมีงานที่จำเป็นจะต้องเก็บภาพและเสียงเป็นที่ระลึก
เป็น
บันทึกไว้ใน YouTube ซึ่งบันทึกไว้ได้นานอยู่ในระบบสาระของคอมพิวเตอร์ก็อย่าลืมติดต่อเราช่องสนามธรรมเขมรโบราณอีสานใต้ไว้รับใช้ด้วยครับ